สวัสดีครับพบกับผมในรายการ Nightmare Freddy Th วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Final Fantasy World นะครับผมมา ซึ่งผมได้เล่นเลยนะ ซึ่งผมได้เล่นตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ คือ ผมกับเจลลี่ให้เล่น hard หมดเลยเนาะอ่ะไปที่จำหกกันเลยมา เดี๋ยวขอดูชิปก่อนจะได้สู้กับบอสได้นะครับผมมา ซึ่งผมไม่ได้เจอกันนานก็เพราะว่าเรื่อง ผมไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับผมมา ไม่เอา auto มิดมีดีกว่ามันช้า คลิปบ็อก แล้วก็อะไรดี อ่ะ strong ก็ได้ดาวตกแรงๆเลย ดูไปก่อน เพื่อความแน่ใจนะครับผม มีอะไรบ้างขอดูหน่อยดิ แค่นี้เอาไป ซึ่งคลิปนี้จบแล้วแล้วผมขอจะหยุดพักสัก 2-3 คลิปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมจะเล่น hard mode นานเลยสู้กับสกอตเลยนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะยาวนานแค่ไหน มา hunting เลย โอเค Cosmic Song เดี๋ยวว่ามี เมกะไบต์โอเค เพิ่ม speed ดีกว่าแฮะ มีบิดแล้วกันมีบิดก่อน Cosmic Song speed โอเค มา วัดไว้โอเค Hunting ไม่ได้ รอมิมิคอนอีกทีที่มิมิ ไม่ได้คลิปบล็อกก่อน โอเค เดี๋ยวเสีย RXQ โอเค อาร์มเอนโดเลยเอนโดอาร์มี่มา ถ้าสิบไว้กัน โอเค ใช้สิบพิษรัวๆเลย ชอบอีกสองไม่ได้รอไม่มีอีกทีได้ไหม ไม่มี ขอเถอะอ้าวเอโดหายไปแล้ว โอเค รอ นั่นไง ฮันติ้งก่อนแล้วกัน อ้าวไม่ได้อีกทีที่มีมิดไม่ติดใช่ไหม ฮันติ้ง โอเคเอนโดเลย เดี๋ยวรออีกทีนะครับผม กีบล็อก ชีวิตก่อนเปลี่ยนที่ power armor แล้วกันไม่ใช่ power ดิ ดักไว้ เดี๋ยววิธีสองเวทชนอีกทีหนึ่ง ช็อตเข้าไปเลย โอ้ย บอลนี่ตายตัวหนึ่งไนท์ฟอนเลย คีบล็อก ถ้าติดไว้ไม่ได้ชีวิต คีบล็อกเลยก็ได้ คีบล็อกโอเค เอนโด ฮันติ้งไม่ได้ ยาก เออ พีเตอร์เลยกัน มา อุ้ย เอนโดตายไปแล้ว คีบล็อกเลย คอสมิกเลย มา ยังไม่ตาย ติดเป็นพิษเลย อึดมากชีวิตเอาแล้วนี่วะลืมจำได้ไม่น่าเลือกมีวิดเลยโอ้ยชีวิต คอสมิกซองเลย อีกทีดิไม่ได้ ถ้าสิไว้กัดเลยเป็นพิษอ้าว โอ้โห เพิ่งรู้ตัวว่าตาหลายตัวแล้ว รีบบล็อกเลย โอเค วู้ ได้ XP ตั้ง 5,000 กว่า ได้เงิน 250 โอ้โห รัวมาก บอกว่าเกมคงไม่ดิ้งนะ โอ้โห ถ้าที่ผมดูจากตัวละคร ของผมแล้ว สะดุดมาก โอ้โห แหลกด้วยอ่ะ แค่ดูจากมิมิกก็การขยับมันแหลกมากเลยอ่ะ ดูดิ ไปวิ่งต่อไป อะไรเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวได้รับยากง่ายที่สุดเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยว what you say have something to do หัวเราะใส่ผมด้วย ใครพูดเนี่ย สกอตเหรอ Now get lost นั้นแพ้ซะ โอเค สกอตมีการบอกว่า ล้อเราให้เราแพ้ซะ โอเค โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ผมจะขอเบรกประมาณสักหลายวันอยู่พอสมควรนะครับผม กับการเล่น hard mode เนี่ย บอกเลยว่ามันยากมากเลย ทำไงดี งั้น เวลาคลิปใหม่มา ผมจะเล่นตอนสู้กับสกอตเลยนะครับผมมา โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เวลาลงคลิปมานานเลย โอเค สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ